การเมืองไทยมีอะไรที่เซอร์ไพรส์ได้เสมอ เมื่อล่าสุดมีการเผยแพร่เอกสารที่ระบุว่าเป็นข้อมูลจากคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประกาศผลการเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตครั้งที่1แต่มีว่าที่สสที่ถูกร้องคัดค้านมากถึง 71 คนทำให้หลายฝ่ายจับตาไปที่พรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกล ซึ่งสองพรรคนี้มีจำนวนที่นั่งสสต่างกันแค่10ที่นั่งเท่านั้นจากเดิมที่ก่อนหน้านี้กกต.ได้ประกาศผลการนับคะแนนเลือกตั้งสสอย่างเป็นทางการ ซึ่งปรากฏว่าระบบสสเขตของพรรคเพื่อไทยได้สส112 คน ส่วนพรรคก้าวไกลได้สส112 คน ส่วนระบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้สส39 คน และพรรคเพื่อไทยได้สส29 คน รวมแล้วพรรคก้าวไกลได้สสรวม151 คน ส่วนพรรคเพื่อไทยสสรวม141 คน และเมื่อตรวจสอบไปที่เอกสารที่อ้างอิงว่ามาจากกกต.นั้นพบว่าในจำนวนว่าที่สสที่ถูกร้องคัดค้าน 71 คน มีพรรคเพื่อไทย 19 เขต และพรรคก้าวไกลอีก 7 เขต โดยทั้ง 7 เขตของพรรคก้าวไกลมีดังนี้ กรุงเทพมหานคร เขต 28 บางบอน มีชื่อไอซ์รักชนกศรีนอก ชลบุรีเขต 8 จากชื่อจรัสคุ้มไข่น้ำ อดีตสสชลบุรีและเขต 9 ชื่อยอดชายพึ่งพร โดยกรณีของรักชนกศรีนอกก็เอาชนะวันอยู่บำรุงอดีตสสพรรคเพื่อไทยด้วยคะแนนทิ้งห่าง แต่ที่ผ่านมาถือว่ารักชนกเป็นนักกิจกรรมตัวยงทำให้หลายฝ่ายจับตาว่าจะได้รับผลกระทบจากประเด็นที่ถูกร้องเรียนหรือไม่ขณะที่จรัสคุ้มไข่น้ำเอาชนะชวลิตแสงอุทัยจากพรรคเพื่อไทยประมาณ 2,000 คะแนน ส่วนยอดชายพึ่งพรก็เอาชนะแมนอินพิทักษ์จากพรรคเพื่อไทยเกือบ10,000 คะแนน ด้านจังหวัดเชียงใหม่เขต1มีชื่อพลอยเพชรรัตน์ใหม่ชมพู ซึ่งล้มแชมป์เก่าจากพรรคเพื่อไทยสายตรงตระกูลชินวัตร ส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพื้นที่เขต2มีชื่อชรินทร์วงศ์พันเที่ยงมามืดที่ล้มทายาทบ้านใหญ่ตระกูลชีวานันท์มาที่พิษณุโลกเขต1มีชื่อหมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดา อดีตสสพิษณุโลกที่ชนะคู่แข่งจากพรรคพลังประชารัฐและเพื่อไทยด้วยคะแนนห่างกันเกือบ 20,000 คะแนน ขณะที่ภูเก็ตเขต1มีชื่อสมชาติเตชะถาวรเจริญหนึ่งในทีมส้มภูเก็ตที่ชนะยกจังหวัด ขณะที่รายชื่อผู้ถูกร้องเรียนคัดค้านในฝั่งเพื่อไทยก็มีทั้งหมด 19 คน ซึ่งมาจากอดีตสสและผู้สมัครหน้าใหม่ที่น่าสนใจอาทิกาญจนบุรีเขต1อัครนันท์ กันกิตินันท์ซึ่งชนะผู้สมัครจากพรรคก้าวไกลประมาณ 6,000 คะแนน และเขต 4 ศักดาวิเชียรศิลป์อดีตอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเอาชนะผู้สมัครจากพรรคพลังประชารัฐมากกว่า 20,000 คะแนน มาที่ฉะเชิงเทราเขต 3 มีชื่อมดเล็กศักดิ์ชัยตันเจริญ ลูกชายสุชาติตันเจริญ ว่าที่สสบัญชีรายชื่อ หรือที่ชัยภูมิเขต 5 มีชื่อศิวะพงษ์ธีรดุล ด้านนครพนมเขต1มีชื่อภูมิพัฒน์พัชรทรัพย์อดีตสสนครพนมและเขต2มณพรเจริญศรีอดีตสสนครพนมโดยสองคนนี้สามารถเอาชนะตระกูลโพสุได้สำเร็จย้ายมาที่นครราชสีมาเขต5มีรายชื่อสมเกียรติตันดิลกตระกูลผู้สมัครจากสายกำนันป้อเขต10อภิชาเลิศพัชรกมลอดีตสสนครราชสีมาและเขต12นรเศรษฐ์สิริโรจนกุลทายาทแป้งมันเอี่ยมธงชัยขณะที่มหาสารคามเขต2มีชื่อชัยวัฒนาตินรัตน์อดีตสสมหาสารคามซึ่งเอาชนะผู้สมัครจากพรรคพลังประชารัฐเพียง 4,000 คะแนนเท่านั้นส่วนจังหวัดอุบลราชธานีเขต1มีชื่อวรสิทธิ์กันตินันอดีตสสอุบลเขต4กิตธัญญาวาจาดีอดีตสสอุบลและเขต7สุดารัตน์พิทักษ์พรพันลบลูกสาวชูวิทย์กุยพิทักษ์พรพันลบอย่างไรก็ตามพรรคเพื่อไทยมีโอกาสได้ลุ้นเพิ่มอีก2ที่นั่งจากจังหวัดชลบุรีเขต10ที่มีการร้องค้านสถิระเผือกประพันธ์อดีตสสชลบุรีจากพรรคพลังประชารัฐที่เอาชนะพนัฐกรใครครวญจากพรรคเพื่อไทยด้วยคะแนนที่ห่างแค่76คะแนนเท่านั้นอีกเขตหนึ่งพื้นที่บุรีรัมย์เขต7พรชัยศรีสุริยันโยธินอดีตสสบุรีรัมย์พรรคภูมิใจไทยถูกร้องค้านด้วยเช่นกันซึ่งเขตนี้อันดับ2เป็นของผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยพันธนูวันกลางซ้ายที่มีผลต่างเพียง195คะแนนดังนั้นจากรายชื่อที่เกิดขึ้นก็เป็นสิ่งที่แกนนำพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยต้องมาลุ้นคำตัดสินจากกกต.ชุดใหญ่ว่าจะมีบทสรุปอย่างไรเพราะทุกคะแนนเสียงสสของทั้งสองพรรคย่อมมีผลต่อสมการจัดตั้งรัฐบาลหรือการแบ่งเก้าอี้รัฐมนตรีในวันข้างหน้าอย่างแน่นอน